ในหลายบ่อน ที่
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่เก้านะคะท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้สมาชิกได้อภิปรายให้อยู่ในประเทศไทยให้อยู่ในประเทศไทยค่ะให้อยู่ในประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ครับ
ผม
เดี๋ยวผม ผมไม่ได้ใช้นะครับ คือคือมันเป็นข้อเสนอแนะนะครับให้รัฐบาลได้รับทราบนะครับก็เดี๋ยวรัฐเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะตอบนะครับ
ในหลายบ่อน ที่ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยท่านประธาน มันก็จะมีหม้อแปลงฮะ ที่ตั้งอยู่หน้าบ่อน แล้วเชื่อมสายไฟ จากประเทศไทยฮะ บางสายท่านประธาน มันลอดใต้แม่น้ำเมย เพื่อเชื่อมไปยังฝั่งเมียนมา เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง ที่แม้แต่กสทช.ก็ทราบฮะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับความสำคัญเพียงพอจากรัฐบาล เลยปราบกันไม่หมดหรืออย่างไร